สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่บ้านรัฐพาเที่ยวชาแนลนะครับผมก็วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า เดือนห้านะครับปี หกสิบหกนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหรือว่า สองพันยี่สิบสาม นะครับพี่น้องนะครับก็มีเรื่องราวมา เล่าให้พี่น้องฟังมาอัปเดตให้พี่น้องฟังนะครับผมจะถือว่าเป็นเรื่องที่สะเทือนใจพอสมควรนะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเกาหลีนะครับพี่น้อง ก็คือ เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับมีข่าวออกทางทีวีนะครับออกทางทีวีก็คือ เป็นภาพที่ ไม่เรียกว่าก็ไม่น่าชมสักเท่าไหร่นะครับพี่น้องนะครับก็เรื่องก็มีอยู่ว่าทาง เฒ่าแก่นะครับมีอยู่สองคนนะครับพี่น้อง ได้ทำการประท้วงนะครับได้ทำการประท้วงเรื่องการขาดแคลนแรงงานนะครับการขาดแคลนแรงงานก็คือ เรื่องเรื่องการประท้วงเรื่องนี้นะครับมันมีมาครั้งหนึ่งแล้วมีมีมาก่อนแล้วนะครับที่เฒ่าแก่หลายๆคนที่ผมเคยทำคลิปให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับก็คือออกมาประท้วงไปรอบหนึ่งแล้วนะครับแต่รอบนี้รู้สึกว่า จะหนักหนาสาหัสหน่อยนะครับพี่น้องเพราะว่า ทั้งสองท่านนะครับทั้งสองท่านเนี่ย ได้ จุดไฟนะครับแล้วก็เผาตัวเองนะครับจุดไฟเผาเผาตัวเองเพื่อเป็นการประท้วงทางรัฐบาลทาง ตม.นะครับ ก็คือท่านได้เสียชีวิตทั้งสองคนเลยนะครับทั้งทั้งทั้งสองท่านเลยนะครับพี่น้องนะครับ เมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับต่อหน้าต่อตา มีคนเห็นนะครับมีคนเห็นแล้วก็มีกล้องวงจรปิดก็จับภาพอยู่นะครับแล้วก็มีคนเห็น ก็คือสำนักข่าวสำนักข่าวหนึ่งนะครับก็หลายคนอยู่นะครับที่เห็นนะครับที่เห็นภาพนั้นออกมาแล้วก็เผยแพร่ออกมาทาง ทีวีนะครับก็ได้ชมกันนะครับพี่น้อง ก็ต้อง แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียทั้งสองท่านด้วยนะครับผมนะครับแล้วก็ เรามาคิดอีกอย่างหนึ่งก็อาจ ถ้ามองในเรื่องดีก็คือว่าทางเฒ่าแก่ก็ยังมองเห็นความสำคัญของแรงงานต่างชาตินะครับของแรงงานต่างชาติหรือว่าแรงงานผีน้อยอยู่นะครับหลาย หลายท่านนะครับก็คือ พอสมควรนะครับก็มีทั้งที่ จ้างแรงงานผีน้อยจ้างแรงงานถูกกฎหมายก็มีมีเยอะนะครับพี่น้องนะครับก็ มีเขาเรียกว่ายังไงนะครับเขาเรียกว่า กรณีแบบนี้ก็ คงจะ เขาเรียกว่า มัน จะเจอสถานการณ์ที่หนักขนาดไหนหนักหนาสาหัสขนาดไหนพี่น้องว่าถึงได้มาประท้วงแล้วถึงขนาดต้องทำร้ายตัวเองต้องประเผาตัวเองนะพี่น้องพี่น้องว่า สองท่านเนี่ยจะเจอความกดดันขนาดไหนนะครับถึงได้คิดขนาดนี้นะครับพี่น้องถ้าคนเราถ้ามีทางออกที่ดีนะครับถ้ามีทางออกที่ดีจริงๆอ่ะก็คงจะไม่ไม่ทำถึงขนาดนี้ใช่ไหมครับพี่น้องแต่นี่ ก็คงจะ ถ้าอย่างที่เราคิดนะครับอย่างที่เราคิดก็คืออาจจะ งานนะครับงานที่มีมีอยู่แล้วเครื่องจักรมีอยู่แล้วอะไรมีอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นประกอบกิจการก็พร้อมที่จะดำเนินการอยู่แล้วอย่างนี้วัตถุดิบอะไรมีครบหมดนะครับแล้วก็ พอลูกน้องมาโดนจับนะครับพอพอคนงานมาโดนจับไป ออเดอร์ก็ต้องส่งใช่ไหมครับพี่น้องออเดอร์ก็ต้องส่งคู่ค้าเขาก็ต้องรอนะครับเขาก็ต้องรอว่าเออวันนู้นวันนี้บางทีอาจจะเสียค่าปงค่าปรับถ้าคุณให้ส่งให้ไม่ได้ธุรกิจของคุณเราจะไม่ต้องดำเนินการต่อไปมันก็อาจจะเป็นไปทำนองนั้นใช่ไหมครับพี่น้องมันก็อาจจะมีมี ความกดดันมากนะครับก็อาจจะมีความกดดันมากถึงได้คิดขนาดนั้นนะครับพี่น้องนะครับครั้งก่อนก็ประท้วงแต่ว่าไม่ได้หนักหนาแต่ครั้งนี้ถือว่าหนักหนาสาหัสมากนะครับ ถ้าเรามองในแง่ดีก็คืออย่างที่บอกนะครับก็คือว่า เป็นเรื่องดีที่ยังมีเท่าแก่นะครับมองเห็นความสำคัญของแรงงานต่างชาติหรือว่าแรงงานผีน้อยอยู่หลายคนหลายท่านก็คงจะคิดนะครับว่าทำไมเอ๊ะ ในเมื่อ แรงงานผีน้อย ไม่มีตม.ปราบหนักแล้วทำไมเท่าแก่ถึงไม่ได้ถึงไม่จ้างแรงงานที่ถูกกฎหมายเข้ามานะครับ หลายคนก็คงมีคำถามคนที่สอบไว้เนี่ยก็มีเยอะแยะนะครับแต่ไม่โดนเรียกสักทีนะครับพี่น้อง ก็อย่างที่พูดนะครับเคยพูดอยู่นะครับมันก็มีหลายเหตุผลนะครับพี่น้องมันมีหลายเหตุผลนะครับ บางทีเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินเอกสารเรื่องอะไรสารพัดอย่างที่ที่เท่าแก่บางคนก็หลีกเลี่ยงเรื่องนี้นะครับหลีกเลี่ยงในเรื่องนี้หรือปัญหาอย่างอื่นก็มีอาจจะมีที่เราไม่รู้นะครับที่เราไม่รู้นะครับพี่น้องแล้ว แรงงานไทยนะครับอย่างแรงงานไทยเนี่ยที่สอบไว้บอกคนสอบไว้มีเยอะแยะทำไมไม่เรียกเข้ามาอย่าลืมนะครับพี่น้องคนไทยเนี่ยไม่ใช่แรงงานอันดับหนึ่งนะครับ ในเกาหลีใต้ผมเคยพูดนะครับ ที่สอบเข้ามาเนี่ยคนไทยไม่ใช่อันดับหนึ่งนะครับเป็นชาติอื่นนะครับที่เป็นอันดับหนึ่งสองนะครับคนไทยเนี่ยไม่ใช่อันดับหนึ่งนะครับแต่ก่อนที่ผมเคยทำงานในต่างประเทศเนี่ยที่ไม่ใช่เกาหลีใต้เนี่ยผมยังเคยพูดนะครับว่า เป็นประเทศ อย่างไต้หวันอย่างประเทศอื่นอิสราเอลเงี้ยแรงงานไทยอาจจะเป็นที่หนึ่งนะครับชอบนะครับแต่ว่าที่เกาหลีไม่นะครับ ที่ที่เกาหลีเขาไม่ได้ ถือแรงงานไทยเป็นที่หนึ่งนะครับที่ที่จะนำแรงงานที่ถูกกฎหมายเข้ามานะครับพี่น้อง นะครับโควต้าของเรายังน้อยอยู่นะครับพี่น้องนะครับมันก็จะมีหลายอย่างหลายประเด็นที่เท่าแก่ เขา หาทางออกไม่ได้จริงๆเขาถึงได้คิดแบบนั้นนะครับพี่น้องนะครับอย่างว่านะครับถ้าคนที่ทำงานอยู่ในเกาหลีนะครับคนที่เป็นผีน้อยหรือว่าคนที่ถูกกฎหมายนะครับก็ในเมื่อเท่าแก่ มันก็มีทั้งคนดีทั้งไม่ดีใช่ไหมครับพี่น้องถ้ายังไงเราก็ทุ่มเทเต็มที่นะครับทำงานเต็มที่นะครับแล้วก็ ก็ ก็อย่าอย่าตอบแทนตอบแทนเราทำงานเราก็ได้เงินนะครับเขาก็ ให้เงินเรามานะครับมันก็เป็นการแลกซึ่งกันและกันนะครับเราก็ทำเต็มที่ของเรานะครับพี่น้องนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับมีเรื่องอีกอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับพี่น้องอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เมื่อ คลิปก่อนๆนี้ที่ผมเคยทำนะครับที่ผมเป็นเรื่องแล้วก็เป็นเรื่องโด่งดังที่ทางทีวีบ้านเราได้ออกมาเหมือนกันนะครับเรื่องของ คนที่มาเสียชีวิตอยู่ที่นี่นะครับคือเรื่องของลุงบุญชูคงจำได้นะพี่น้องคงจำได้เรื่องของลุงบุญชูนะครับที่ ออกข่าวไปโด่งดังนะครับ ตอนนี้นะครับศาลได้ตัดสินนะครับศาลได้ตัดสินไปแล้วเมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะครับศาลได้ตัดสินไปแล้วนะครับ โทษจำคุก ทั้งเท่าแก่นะครับทั้งลูกชายนะครับก็คือ เขา รอลงอาญาเหมือนบ้านเรานะครับเขาเรียกว่า คุมความประพฤติใช่ไหมครับพี่น้องก็คือโทษจำคุกก็ ผม ไม่แน่ใจว่ากี่ปีนะครับแต่แต่ไม่เยอะนะครับพี่น้องนะครับผมก็ลืมลืมไปนะครับ เป็นโทษจำคุกเนี่ยรอลงอาญานะครับแล้วก็ ทาง เท่าแก่เองก็คือทางเท่าแก่เองก็คือได้จ่ายเงินเงินชดเชยจำนวนหนึ่งมาแล้วนะครับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบล้านวอนประมาณนี้นะครับประมาณสามล้านกว่าบาทเงินไทยนะครับได้จ่าย ให้กับ ภรรยาของลุงบุญชูมาเรียบร้อยตั้งแต่ตอนที่ ภรรยาของลุงบุญชูมาแล้วนะครับแต่ศาลก็เพิ่งมาตัดสินในเรื่องความผิดของ เท่าแก่กับลูกชายนะครับพี่น้องก็คือ เรื่องนี้ก็คือ หลายคนหลายท่านก็อาจจะติดตามอยู่ว่าเอ๊ะคดีเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างคดีก็คือจบไปนะครับพี่น้องศาลได้ตัดสินแล้วนะครับก็คือ คดี จำโทษ คดี ติดคุกเนี่ยนะครับคดีต้องโทษติดคุกเนี่ยก็คือเป็นการรอลงอาญานะครับหรือว่าคุมความประพฤติไว้นะครับพี่น้องทั้ง พ่อที่เป็นเฒ่าแก่แล้วก็ลูกชายที่มีส่วนร่วมนำศพไปทิ้งบนภูเขานะครับพี่น้องก็มีอยู่สองเรื่องนะครับพี่น้องวันนี้นะครับมีสองเรื่องเรื่องแรกก็คือ เรื่องของเฒ่าแก่ ในเกาหลีใต้มาประท้วงนะครับ ก็คือหนักหนาสาหัสมากรอบนี้ถึงชนิดที่ว่าต้องมาจุดไฟเผาตัวเองนะครับพี่น้องนะครับก็ แสดงความเสียใจกับครอบครัวของสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องแล้วก็เรื่อง ที่สองก็คือเรื่องของ ศาลได้ตัดสิน เกี่ยวกับการเสียชีวิตของลุงบุญชูนะครับศาลได้ตัดสินโทษจำคุกของเฒ่าแก่ แล้วก็ลูกชายเนี่ยเป็นรอลงอาญาหรือว่าคุมความประพฤตินะครับพี่น้องเงินชดเชยอะไรทางลุงบุญชูก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นอันจบทั้งคดีนะครับพี่น้องแล้วก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับพี่น้องมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับยังไงคนที่ อยู่เกาหลีทำงาน ที่นี่ก็ สู้ๆนะครับยังไงเข้าหน้าร้อนแล้วช่วงนี้นะครับทำงานให้เต็มที่เราก็สู้เต็มที่ของเรานะครับพี่น้องให้กำลังใจทุกคนเหมือนเดิมคนที่เข้ามาใหม่นะครับก็อดทนนะครับคนที่จะเข้ามาก็ ถ้าอายุยังน้อยอยู่เป็นไปได้ก็ให้สอบมานะครับผมนะครับถ้าไม่ถ้าเป็นไปได้ก็ให้สอบมาให้เรียนมานะครับมันจะมาช้าหน่อยก็ ก็ถ้ารอได้ก็รอนะครับพี่น้องนะครับเพราะว่าการที่จะเข้ามา แบบเป็นผีน้อยตอนนี้เข้ายากมากนะครับพี่น้องเข้ายากมากนะครับแต่ถามว่าเข้าได้ไหมก็ยังเข้าได้อยู่นะครับก็ เป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะครับทุกคนทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้รัฐพาเที่ยว Channel ด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากมายสวัสดีครับ